คน
โอ้ my god โอ
อย่างที่ออกแบบเพื่อ defense
yes จัดมาดี
อาร์คโกงเอาเว้ยผมบอกเลย
เน็ต
อาร์คแม่งมีทั้งฮิวมีทั้งปืนหลัง
yes this is my destiny
แต่ว่าแต่ว่าถ้าคุณเจอไอ้ปืนสามรูของของ Interceptor ฝั่งแม่งแล้วคุณจะร้องแม่งโกงที่ไหน
Interceptor มันคือมันคือไอ้ปืนไอ้ TIE TIE Fighter ป่ะ Tri อะ ที ไอ อะ
ใช่ใช่ใช่ TIE Fighter แม่งอย่างโหดอะเลี้ยวเฮียมากอะคุณลองเล่นดูกันเลือดแม่งขี้ติ๋ว
จัดไปดิ
นี่ เลือดเยอะไว้คุณดูเลือดเลย
นี่ Black Squadron ซาลเปลี่ยน
เออเรา bomber ไหมครับ bomber bomber หลง bomber หลง
โอ้โหมาเลยพวกดอยส้นตีน
แตก
ดอยแรง จัดการโซแซดคิวคิวเรียวเนี่ยดอยแรงไอสัตว์
คุ้มกันเบเนเบเนเตอร์
วันนี้ รับทราบ โอ้เกือบโอเค
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอ TIE Fighter แล้ว
TIE Fighter อ่ะ
ไอไอดอยสามสามหน่อโอ้โหมันเลี้ยวเลี้ยวชิบหายเลยเออ
มีคนโดน
เลี้ยวเหี้ยมากเลยอ่ะ
เรียบร้อยได้
มีคนโดนนี่จะมีคนยิงตายเปิดหลังนะ
bomber <laughs>
ลง TIE Fighter จะตายแล้ว
ไฮ
ขอโทษทุกคน
ไฮน่า bomber
ว้า
มาลาก่อน มันมี skill อะไรบ้างกูลืมดูเลยโอเคมีเพื่อนบินชนกู
ปืนหลังเราแม่นมากเลยนะผมบอกเลย ผมเล่น Interceptor
ปืนหลังต้องกด ปืนหลังต้องกดเปิดใช่ไหม
สวัสดีมาเปิด
ใช่ใช่ยิงแม่นมากยิงข้างหน้าได้งงมาก
เรียบร้อยได้ไฮน่าลำหนึ่ง ข้าศึกเป็นไฮน่าเยอะจังวะ
ผมเป็น Interceptor นะ
โรเจอร์ เรียบร้อย
Hyena bombers are targeting our ships.
มาละไฮน่า
เอ้าไอ้เหี้ยยิงยิงอยู่มันกดออกเกมเฉย
<laughs>
ดัน
I'm done with this shit
หัวหนาว
ดอยไฮน่า
ระวังอ่ะมันมันบินใต้ Kamino
เรียบร้อยไฮน่าลง
มันจะมีฝูงบิน bomber บินใต้ Kamino
Roger
ที่โดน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 
โหยแม่ง โอ้มงผมมงบริดจ์
ไม่เป็นไร
<laughs> ฟัก
คนในบิดเขาคงไม่ว่าคุณหรอก
<laughs> ฟักในในบริดจ์แม่งเป็นแอดมิรัลยูราเลนแล้วแต่เปิดไมค์ตะโกนด่าไอ้เหี้ยมีระวังหน่อย
โอ้ escort escort ว้า
มาแล้วผมกำลัง intercept bomber
ผมว่า bomber intercept bomber เลย
ได้ลำหนึ่ง
เยี่ยมเพื่อนพากูชนเจอแล้ว
ตอร์ปิโด อัด ไม่โดน ผมโดน ผมโดนไล่หลังผม intercept ไม่ได้ ผมต้องหนีกัน โอเค
ได้สองลำครับผมแทงให้ใครมาหน่อยได้ป่ะผมเป็นวายวิง
สักครู่ดอยแรง
สวย
ดอยแรงจะล่วงล่วงสวย เอ็มแรงหลังใช่ใช่เอ็มมา
เออตรงผมผมผมอยู่ตรงสนามบินเอ้ยผมอยู่ตรงยานสวยขอบคุณครับ
โอเค แหวว้ายเกือบชน จริงๆอยากได้ไอยานไอ
วายวาย วายวิงของโคนมันโหดมากเลยนะเผื่อใครไม่ลองดู
เออ
มันมันสามารถที่จะใช้ปืนอ่ะป้อมปืนแม่งยิงแบบอย่างไกลไกลกว่าเราอีกอะ แล้วเป็นไอออนอ่ะยิงแล้ว stun
โอ้โหแม่งอาร์ค อาร์คหนึ่งเจ็ดศูนย์เป็นโคตรดีอะ
ช่วยช่วยหน่อยตรง
ไตอยู่ไตอยู่
เวเตอร์
ไอไอยานดอยดอยสามสามเหลี่ยมอะ
ใช่ใช่ผมสู้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ไหว เอาเทิร์นแม่งไม่ไหว
ผม ผมคาดสายตาไอชิบหายหลังผมเอ็ม
ตอนนี้ผมยิงเนี่ย
โอเคได้ ผมหนีอยู่
ก็
เปิดปืนหลัง
กำลังไป
เพื่อนหลายแม่งโกง
<laughs> ปืนหลังมาดิมามึงไล่กูดิ
ดอยแรงมันโดนปืนหลังผมฆ่ากัน
เก็บไฮยีน่าหน่อย
ผมยิงไฟไฟเตอร์เลย นี่ใครไหวอาร์คาร์เลม
ใช่ผมผมมีผมกับเอ็มอะที่ผมไล่ผมไล่ bomber อยู่
ผมได้ไอ้นี่
ไอเวน
เออเลย
โอ้ fuck มาแล้ว
รอรอเฟรลี่
รอเฟลลี่ไอ้เหี้ย
ยิงไฮยีน่าบอมเบอร์
ผมไล่ bomber ที่เป็นผู้เล่นอยู่
ก็แตกใช่โดนไฟไฟเตอร์
เอ้าฮีโร่ไม่ชนเสาเสยเลย
ไฮยีน่าล่วงลำหนึ่ง โอ้แม่งแม่งไอ้เหี้ยมันมันแลมบิดเลย
ผมมาช่วยจากอีกยุคกันนะโฮดาเมลอนรีพอร์ติ้ง
<laughs> Yes I like this โอเคผมเกาะ formation กับ เอ็ม โอ้โห formation เอ็ม มันดุสัตว์
โอ้โหเท่เลย
อ๋อผมโดน
อืม
ไหนวะ ไปแล้ว
เหมือนจะเป็นฮีโร่
ดาร์เบเดอร์
ไอ้เหี้ย what the fuck โอเคมานี่มาท่านหลอดไอ้สัตว์ สวยสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตายยังมีอยู่มีอยู่ไทยวันอยู่นี่
โอเคตามอยู่ไทยแอดวานซ์ผมตามอยู่โอ้เร็วไม่ทันอ่ากูชน
ไม่รู้ โอ้บอกว่าเฟสก็มาว่ะ
yeah
คิดคิดว่าเป็นแจงโก้กันนะ
<laughs>
รอเฟรลี่
รอเฟลลี่ไอ้เหี้ย
เออผมอยู่ตรงเวเนเตอร์อะ
ทำไม ทำไม ทำไมเราเล่นฟาวคอนสามลำไม่ได้วะ
no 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 no
แต่ก่อนได้นะแต่ก่อนได้นี่โดนโดนเอาเฮ้ยช่วยหน่อยดิตรงเวเนเตอร์
โอ้ไม่เส้นผิดชาร์จ
my god
ไม่เรา
ช่วยด้วยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ดีดีช่วยด้วย
เดิมล่างมานี่เดิมล่างมานี่
ตรงไหนวะทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่คนเดียวอะเข้าใจเลย
มามาผมผมเปิดผมเปิดเจ็ตออกไปแล้ว
มันปล่อยแล้วปะ
มาผมไปแล้ว
ผมไล่ดอยดอยไฮยูน่าอยู่ล่วง
มามา
โอ้เชี่ย
ทีแม่งไม่ทำ object เราแม่งยิงกูอย่างเดียว โบ๊ะไปมา
แต่บอกว่า
เมื่อกี้มันบินมาหาผมตรง
ตอนตอนฟาวคอนไล่อยู่
ๆรอเฟรรี่ก็ โอ้โหไปเชื่อฟอลคอนชน มาร์คมาร์คมาร์ค
โอเค
จะตายจะตายแล้วไปแล้วพอฆ่ามัน
เออ
เออ
คาบันโฮ
พี่โพ
ตายแล้วตาย
พี่โพกับลุก
เรียบร้อย
ฟอเฟรรี่
Interceptor ฝั่งดอยแม่งแม่งปอดจัง
เปาะแต่มันเร็ว
อืม กำลังไต่กำลังตอดเวเดอร์อยู่ ถลอดมานี่เอ้ยเหี้ยต้นไม้
ผมมาร์คผมมาร์คไปเด้อ เฮ้ยไปเด้อ
ไม่ใช่ต้นไม้นั่นเวเนเตอร์ <laughs> เดิมแม่งชนเวเนเตอร์
ลาก่อน
มึงคิดจะขับมึงก็ขับแทรกใครผู้การมึงชื่อสกายวอล์กเกอร์หรือเปล่า
ตกไม่ไหวจริงว่ะเครื่องบินคุณบนหัวเลย
ของ Intercept Bomber
เรือเอ Republic Republic cruiser มาช่วยเรา
แม่ช่วยเราช่วยให้ยากขึ้นนี่เฮียบอกกูที
ว่ามีสองลำ เราต้อง escort มันปะ
อืมเราต้องการมัน
เออ cruiser ข้างล่างเห็นแล้ว
Stop them! Destroy any ship attacking our cruisers.
ปืนร้อนอีก มานี่ดอยแรง
อุ้ยโดนอะไร
เรียบร้อยดอยแรงกลับบ่อ
ต้องมันสู้นี่ไม่ได้วะไออินอินเตอร์เซปอะ
เอ้ย Slave One อยู่
มันเร็ว
Slave One อยู่ข้างใต้
โอเคออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นคนมาแล้ว มาเบิดมาเบิด
เฮ้ยเฮ้ย Seismic Charge เปล่า
เฮ้ยเฮีย cruiser กูกระจุยหมด
มา โอ้นั่น bot ผมไม่เสียเวลาในเซฟบอทนะ
เลฟวัน เลฟวันผมมาแล้วช่วยหน่อย
หายอยู่
อยู่ผมอยู่ผมจะพังแล้ว
โอเคเห็นเดิมละ เห็น
ตามมา
Slave One ล่วง
ครับ
เรียบร้อย สวยงามทุกคน
โอ้ โอ้เย้
War Thunder War Thunder ว่ะ in space
yes ได้โฟร์เกมแบบนี้จะเป็น War Thunder <laughs> จริงๆ Star Wars Squadron ผมก็สนแต่ว่าแบบแม่งผมว่า
คือผมว่ามันไม่ไม่มันไม่ใช่สเกลใหญ่อะมันยากไม่ไม่มันยากมันเป็นแบบสเกลเล็กแต่ว่ามัน
โอ้
competitive ตัวอะไรอะ
ไม่รู้
ทุกอย่าง
อ๋อเป็นน่าจะดอยแรงอะ
รอเฟรรี่อะโยดาขี่ starfighter ช่วยคนใน Kamino
แต่แต่จริงๆ Starfighter โยดามันลำมันเล็กเล็กกว่านี้และ อาร์ ทู ไอหุ่นหุ่น Astromech มันอยู่ข้างหลังแบบอยู่หลังโยดาเลยอะ
นั่งด้วยกันนะ
เอออารมณ์ประมาณนั้นน่ะ Falcon โดนไล่อยู่ผมกำลังไปช่วยออกไม่ต้องช่วยละ Yeah I like this
เดี๋ยวแล้ว ฝั่ง อุ้ยเฮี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 ย Republic cruiser มันจะชนหน้าพอดี
เฮ้ยไคโลเลนไคโลเลนข้างหลัง โอ้ไคโลเรนแม่งตายเร็วมากอะ
มาร์คมาร์คใครเลย โอ้เนี่ยใครเป็นตัวอะไรอ่ะตัวเขียวอ่ะ
<laughs> เรียบร้อย Hyena Bomber Hyena Bomber ไปที่คุยไปที่ cruiser เรียบร้อย ดอยแรงข้างใต้
ฟาคอนในรถกำลังไล่ยิง
เอาเลย
พวกดอน
คุณสู้มาเลยเฮ้ย
โอ้ <laughs> แม่งกู เอ้ยแม่ง
โดนดอยเอาแฟง
กูงงเลย ไอ้เชี่ยแต่แม่งมันมากครับ โอ้เฟซผมเอง
เอ้าเนี่ยดอยว่ายน้ำเฉย
Look at the size of that thing. So on target
แล้วผมอยู่กับไฮน่าบอมเบอร์อยู่
on target ไฮน่าอยู่ไฮน่า ไต่ cruiser เลยอยู่
แล้วไม่ได้มันจะมันจะหลบ อยู่ล่างอยู่ล่าง
เรียบร้อย cruiser แม่งบินชนเลยสัตว์
โอ้ มาร์คมาร์ค
แล้ว
ตรงตรง Republic cruiser ที่อยู่นอกทะเลอะ
รับทราบรับทราบ อ่าข้างหลังคุณมีดอยโอเคดอย
สวย
interceptor ล่วง
โอ้ TIE Fighter อะไรมาโคตรน่ารำคาญ
โอ้ผมโดน incoming missile ปืนหลังฝากด้วย
นัมเบอร์มาเยอะมากครับ
โอ้ ให้มันเกี่ยวได้ยังไงหรือว่ากูกูกะไม่ถูกเหรอกูเกี่ยวอีกแล้ว
ไม่ไม่ ไอ้โค้ดไอ้โค้ด
เออ yes
คุณลงมาเล่นกับเยอรมันแล้วคุณจะรู้ว่าเครื่องบินคุณไม่มี force แม่งแบบคุณหลบไปแล้วอ่ะแค่อยู่ห่างอย่างไกลอ่ะตาย
มัน โอ้เราเสีย cruiser cruiser เราลำบน
เจ็ดต่อเจ็ดได้อยู่ผมว่าชนะ
โอเค
เรียบร้อย
เจ๋งมากพ่อ
โอ้ yes
พอพอมันลุก
<laughs>
ลูกว่าโพโลไฮยีน่าบอมเบอร์
วีวิงสวยมาก
โอ้
โอ้ยปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
โอ้เนี่ยปืนในภาคสามตอนเริ่มเนี่ยว่ะ ที่มันเป็น
ถ้าถ้าถ้ามันมีอย่างนี้ทุกลำมันชนะสงครามไปนาน เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นต้นแบบปืน Death Star
มึงผิดยุคปะวะสองลำ เลดไฟเลดไฟกับโพเดเวลอน
Use the force ดูจำนวนคิวเขาฝั่งเราฝั่งเขาเลย object ปะทะ
สาย พี ที เอฟ โอ นะสายสายล่าล่าเหยื่อ มงยังบ่อย